อย่างงก <laughs> อย่างงกจะอัปเดตเปลี่ยนภาคแล้วนะครับผมนี่หล่อๆมาเลยจ้ะหล่อๆมาเลยดูเดอะบอยก่อนนะครับอีเวนต์ให้เล่นเยอะๆหน่อยนะครับผมแต่ไอดีไก่นี่มาก็กด900 900 ครั้งเดียวก็ได้ไง1 2 3มือทองเรายังอยู่หรือไม่ไปแล้วไฟดับให้พี่หน่อยไม่นะ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันพฤหัสอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้ก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเกมเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่สิ่งที่หลายๆคนผิดหวังก็คือโอ้โหมันมีหลายสิ่งที่น่าผิดหวังนะครับผมตั้งแต่อีเวนต์นะครับอีเวนต์ก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจอันนี้บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับแล้วก็แพ็คนะครับแพ็ค Big Time ไม่มีมีแต่ Show Time นะครับแถมเปิดฟรีไม่ได้ด้วยไม่มีเปิดฟรีให้ด้วยนะครับผมก็เลยขึ้นชื่อคลิปว่าอย่างงก <laughs> อย่างงกจะอัปเดตเปลี่ยนภาคแล้วนะครับผมอย่างงกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคนเล่นไม่ได้หมายถึงเรานะว่าอย่างงกในการเปิดนะครับผมหมายถึงพี่โคอย่างงกทำไมไม่แจกให้หน่อยจะเก็บเป็นเกมจะเปลี่ยนภาคอยู่แล้วนะครับผมเราก็ต้องแบบตุนทองเนาะเก็บทองเก็บอีเวนต์เนี่ยเอาไว้แบบเปิดแพ็คในเกมภาคหน้าในเดือนหน้าเนี่ยเดือนหน้าแล้วนะครับผมทำไมไม่มีอะไรให้ฟรีไม่มีอีเวนต์ให้เล่นเยอะๆหน่อยนะครับผมเนี่ย login ก็ไม่มีนะเข้าเกมมานี่คือมีแค่ login ประจำวันประจำสัปดาห์คือแบบว่า login ปกติอ่ะอันนี้มีอยู่แล้วปกตินะครับแต่ login แบบแจกนู่นแจกนี่ไม่มีนะครับผมส่วน skill ใหม่ Visionary Pass นะครับผมก็ได้ทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับการทำงาน skill ใหม่ไปแล้วในช่อง bomzaghi review นะครับผมใครยังไม่ได้ดูอยากรู้ว่า skill นี้ทำงานยังไงนะครับแบบละเอียดยิบเลยนะฮะก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับในช่อง bomzaghi review นะครับไปดูในช่องนั้นได้นะครับผมรวมถึงเดี๋ยวรีวิวตัวต่างๆเนี่ยถ้าลงในช่องหลักนี้ไม่ทันก็จะไปลงในช่อง bomzaghi review นะครับยังไม่ได้ติดตามไปติดตามช่อง bomzaghi review ให้ด้วยนะครับผมโอเคส่วนอันนี้ issue ranking นะครับไม่เป็นไรส่วนแพ็คนะครับมาดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมมันก็จะมี Encore Star เหมือนเดิมนะครับก็คือการ์ดเขียว Player of the Week นะครับผม part 1 part 2 2 ตู้เหมือนเดิมตู้ 1 20 นะครับตู้ 2 21 ตัวนะครับผมดูซิว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจแต่ตู้1เนี่ยเปิดฟรีนะเปิดฟรีได้1ครั้งนะครับไปเล่นกับบอททำแต้มให้ครบ 3,000 แต้มเปิดฟรีได้1ครั้งอุ้ยมีซาร่าด้วยนะมีซาร่าร่างนี้นะครับไม่ใช่ร่าง CF นะครับแล้วก็มีเดลิกนะฮะอันนี้คือตู้1นะตู้1เนี่ยเปิดฟรีได้1ครั้งนะครับเดี๋ยวก็เล่นไปเล่นเปิดกันแล้วกันนะครับส่วนตู้2เนี่ยใครอยากได้ต้องใช้ทองนะครับไม่มีเปิดฟรีนะฮะตู้2ไม่มีเปิดฟรีแต่มีโรนัลโดมันล่อ <laughs> มีโรนัลโดร่างทีมชาติโปรตุเกสมาล่อใจด้วยนะใครเป็นสาวกพิโดนะอยากได้ร่างนี้ก็ต้องใช้ทองนะครับไม่มีเปิดฟรีแต่มี21ตัวในแพ็คนะครับผมไม่ได้จัด tier มาสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้จัด tier ด้วยทำไม่ทันเล่นอีเวนต์ไม่ทันนะครับก็เลยไม่ได้จัด tier 2ตู้เลยสัปดาห์ที่แล้วนะครับตู้นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันไม่มีเปิดฟรีด้วยไงตู้2อ่ะอาจจะจัดแค่ตู้เดียวนะฮะถ้าจัดนะเอ้ยเหนื่อยเหลือเกินถ้าตู้1เนี่ยคุณจะเล่นนะครับเปิดฟรีก็เข้าไปเล่นที่อีเวนต์นะครับแล้วก็เข้าไปที่ World Wide Cup ตรงนี้นะครับผมตัวอีเวนต์เก็บแต้มให้ครบ 3,000 แต้มนะครับก็ จะได้เปิดฟรี 1 ครั้งนะครับนี่เปิดฟรี 1 ครั้ง part 1หรือว่าตู้ที่1นะครับก็ตู้ที่ 2 ไม่มีนะมีอีเวนต์แค่นี้นะครับทัวร์อีเวนต์เจลีกก็ของเดิมของวันจันทร์นะครับผม North Central America นี่ก็ของเดิมนะฮะของรางวัลไม่ได้มีเกี่ยวกับเปิดฟรีนะฮะมีแค่พวก GP มีเปิดฟรีนี่เป็นตัว standard นะครับเป็นตัว standard ลีกอเมริกานะครับผมแต่ GP ก็น่าเก็บนะ 5,000 50,000 อะไรเยอะเหมือนกันนะครับสายฟรีก็ควรเก็บให้หมดนะฮะ GP ภาคหน้าคงต้องใช้อีกเยอะนะครับผมส่วนอันนี้ก็เก็บทองปกตินะครับผมได้แค่ทองนะไม่ได้มีโบนัสอะไรเลยว่าจะต้องเป็นเนี่ยได้50ทองเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับอันนี้เหมือนเดิมนะครับผมอีเวนต์ใหม่ก็จริงแต่เหมือนเดิมมันมีอีกอันนึงนะอีเวนต์นี้มีแค่นี้นะครับมีอีกอันนึงที่เผื่อใครเป็นสายขยันนะครับเข้าไปที่ Authentic Match นะครับ Authentic Match ซ้ายมือสุดตรงนี้นะปึ๊บนะครับผมบนหัวผมนะแล้วก็มันจะมีอีเวนต์โผล่เข้ามานะครับเป็น USL Championship นะครับผมเป็นทีมในลีกอเมริกาล่ะคือเป็นทีมสำเร็จรูปนะครับเป็นทีมที่เขามีมาให้เลยนะครับผมเลือกไปแบบแต่ของรางวัลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของรางวัลก็เป็นแบบ GP นะครับสำหรับใครที่แบบต้องการเก็บ GP ก็เข้ามาเล่นนะครับเนี่ยมี GP 10,000 10,000 แค่นี้เอง3 30,000 ทั้งหมด 40,000 นะชนะ3แมตช์นะครับอย่างละแมตช์ก็ได้ 40,000 นะฮะเต็มที่นะครับก็ได้แค่นี้เองนะครับผมแต่ก็ถ้ามีเวลาก็แนะนำให้เข้ามาเล่นนะครับเก็บ GP ไว้เยอะๆครับก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้สำหรับอีเวนต์รอบนี้ก็มีแค่นี้เองฮะถึงได้บอกว่าอย่างงก <laughs> หมายถึงว่าพี่โคอย่างงกใช่ไหม <laughs> ให้อีเวนต์เล่นแค่นี้เองนะครับโอ้ยเราไม่ได้หมายความว่าเราอะอย่างงกนะเพราะว่าเราควรจะต้องเก็บหอมรอมริบนะครับเพื่อเอาไปเปิด ในภาคหน้าเนี่ยเดือนหน้าแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สายฟรีหรือเติมน้อยๆนะสายเติมน้อยแต่ถ้าเป็นใครสายเปเติมเยอะก็ว่ากันไปนะครับผมแพ็ครอบนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะไม่มี big time นะครับมีแค่ Show Time แล้วก็ Player of the Week การ์ดเขียวนะครับ2ตู้เป็นการ์ดเก่านั่นแหละเอามาขายใหม่เหมือนเดิมนะครับบอลลีกยังไม่เปิดฤดูกาลนะครับนักเตะย้ายทีมยังไม่มีแพ็คใหม่อันนั้นเขาต้องรอนะครับอาจจะมาในรูปแบบแพ็คดราก้อนบอลอะไรหรือเปล่านะครับผมส่วนแพ็ค Show Time นะครับก็ตามคาดการณ์ที่เราคาดการณ์กันไปในเมื่อเช้านี้ที่ผมคาดการณ์ไปก็จะมีเควินเดอบรอยน์อังตวนกริสมันแล้วก็ลูก้าโมดริชนะครับ3ตัวนี้มี skill พิเศษทั้งหมดเลยนะครับ skill พิเศษก็คือ Visionary Pass นะครับผมคำอธิบาย skill ผมได้อธิบายแบบละเอียดไปในช่อง bomzaghi4 review แล้วนะครับผมก็ไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะย้ำอีกทีนะครับ Visionary Pass มีทั้ง 3 ตัวเลยนะครับแต่ละตัวค่าพลังเท่าไหร่เนี่ยยังไม่ทราบยังไม่ได้ดูผมยังไม่ได้ดูตอนที่อัดคลิปอยู่นี้นะครับเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็เดี๋ยวจะรีวิวให้เริ่มรีวิวให้รับชมกันนะครับแต่คาดว่าไม่ต่ำกว่า100ทั้ง3ตัวอย่างน้อยสุดก็น่าจะ99ไม่แน่ใจว่ามีใคร boost 2หรือเปล่านะครับแต่อันนี้คือค่าพลังสูงสุด98 97 97นะครับผมอ่ะอันนี้แบบไม่รวม boost นะทีนี้เรามาดู teaser กันก่อนครับก่อนที่จะเปิดนะเดี๋ยวผมมีทองอยู่ 2,000 นี่แหละผมจะกด 10 สัก 2 ครั้ง <laughs> ดูซิว่าเพราะว่าเป็น ID ที่ทำ full มาซิตี้ไว้แล้วก็ทำ full มาดริดไว้ด้วยนะครับคาดหวังว่าจะได้เดบอยกับลูก้าโมดริชนะครับเดี๋ยวเรามาดู teaser กันดีกว่าครับว่า teaser ของ Visionary Pass นะครับผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกัน นี่หล่อๆมาเลยจ้ะ หล่อๆมาเลยดูเดอะบอยก่อนนะครับ เปิดเข้าไปแล้วตัวเข้าฮอตตัวนั้นจะเป็นฮาแลนด์นะครับ จิ้มบอลเข้าประตูไป นี่เรียกว่า first time shot หรือว่า one touch finish นะครับผม อันนี้คือเควินเดอะบอยนะครับผมมาในร่าง Show Time สักทีหนึ่งนะครับ ผมเดาว่าน่าจะ 101 นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะ อันนี้ก็เป็นจังหวะของอองตวนกรีซมันน์ในหัวชมพูนะครับ tap จ่ายจังหวะเดียวมานะครับ แล้วก็เพื่อนยิงจังหวะเดียวไปนะครับ Visionary Pass เนี่ยตัว Pass ไม่ได้บ่งบอกว่าจะต้องเป็นการจ่ายแบบ cross หรือแบบเลียดนะครับ คือส่งผลหมดเลยนะครับ อันนี้จ่ายแบบ outside passing นะครับผมนี่ แต่ตัวจบสกอร์ตัวที่รับบอลต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะต้องจบสกอร์จังหวะเดียวนะครับ หรือว่า first time finish นะครับ ก็เหมือนกับ พวก first time shot คล้ายๆกันนะครับ หรือว่าจะจับบอลก่อน หรือว่าจะทำชิ่ง one touch pass ต่อไปนะครับ ศักยภาพของสกิล visionary pass ก็จะส่งเสริมให้ตัวที่รับบอลต่อประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ผมอธิบายแบบละเอียดนะครับ ในช่อง bomzaghi4 review นะครับ ก็ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ผมมีอยู่แค่ 2,000สำหรับ ID นี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าผมก็ทำ full team มาดริดนะครับกับแมนซิตี้ไว้นะ ดูแมนซิตี้ก่อนสวยหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่แมนซิตี้ก็ได้ประมาณนี้ไว้อยู่นะครับ ยังไม่ได้ตรง full ยังไม่ได้ครบ full team มากนักนะครับ แต่ว่าเดอะบอยก็ยังไม่มีซะด้วยนะครับ ถ้าได้เดอะบอยมาจะแจ่มมากนะเดอะบอยยังไม่ได้เอามาใส่นะครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึง มีหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีร่างซ้ำเนาะโอเคเดอะบอยยังไม่มีซะด้วยนะครับ อันนี้คือ full team มาดริด ID นี้นะ แต่มันจะมีอีก ID นึงที่สวยกว่านี้นะ แต่ว่าผมจะเปิด ID นี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น ID ที่ทำ full เรอัลมาดริดไว้ด้วยนะครับ ก็มีทั้งเดอะบอยแล้วก็โมริสเนาะในอ้าวมีแอตเลติโกมาดริดด้วยเออสามทีมเลยนี่ว่ะนี่มีแอตเลติโกด้วยนะครับเออทำ full team อ้าวมีแค่นี้ <laughs> มันหมดสัญญาไปเออหมดสัญญาไปนะครับ ตัว standard ยังไม่ได้ต่อนะครับ อันนี้คือทำแบบขำๆไว้นะแอตเลติโกมาดริดนะครับอาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมเออก็มีกิสมันอันนี้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูว่าถ้าได้กิสมันก็จะมาใส่แอตเลติโกมาดริดไงแล้วก็เดี๋ยวไปดูตัว standard ของแอตเลติโกมาดริดเพิ่มเติมเพื่อให้มันสวยกว่านี้นะครับผมสำหรับแอตมาดริดนะฮะแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับเรอัลมาดริดน่าจะสวยนี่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 แต่สวยอาจจะยังไม่สวยมากนะครับแต่ก็ได้กูตัว 99 ไปเนี่ยเนาะแล้วก็ได้ลูดิเกอร์ได้โทนี่โครสเบนเซม่าบาลเบเดสอาซาแลกมาอะไรเงี้ยก็สวยอยู่นะครับผมถ้าได้ Show Time ทั้ง 3 ตัวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเควินเดอบอยก็ใส่แมนซิตี้ไงถ้าได้โมดิสก็ได้ใส่เรอัลมาดริดแล้วก็กริสมันก็ใส่แอตมาดริดนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่สวยแต่มันก็เข้าล็อก3 3 3 ตัวพอดีเลยนะครับในแพ็ค Show Time นะครับอ่ะโอเค แต่ว่าผมมีทองอยู่แค่ 2,000 นะ จะว่ายังไงไม่รู้จะได้จะโดนจะหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่ไอดีไก่นี่มาก็กด 900 900 ครั้งเดียวก็ได้ไงผมก็หวังว่ามันจะไอดวงมันจะดีเหมือนเดิมนะฮะคือเป็นมือทองเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็น skill พิเศษทั้ง 3 ตัวเลยนะทุกคนคือมี skill พิเศษ 3 ตัวมันก็เลยผมคิดว่าเกมก็เลยไม่ใส่ตัวไฮไลท์มาให้นะไม่มีการ์ดไฮไลท์เลยนะ มีแค่การ์ดพิเศษ 3 ตัวเท่านั้นนะครับเนี่ยที่เหลือเป็นตัว standard หมดเลยนะครับยิงอย่างที่บอกเออยังงก งกเลยเห็นว่าเป็นการ์ดพิเศษที่มี skill พิเศษทั้ง3ตัวไงก็เลยไม่ใส่ไฮไลท์มาให้นะครับใครไม่เปิดก็ไม่เป็นไรใครไม่เปิดก็เก็บทองไว้เปิดภาคหน้าเดือนหน้านะครับเดี๋ยวก็คงมีตัวใหม่ๆอะไรใหม่ๆมาถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสายเปย์ก็ลองดูฮะเดี๋ยวถ้าเกิดผมเปิดได้หรือเปิดไม่ได้ก็จะรีวิวให้รับชมกันนะครับผมมามีอยู่ 2,000 ทองเท่านั้นเองนะครับจะกด902 ครั้งนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ถือว่าดวงไม่ดีถือว่าใช้ดวงสัปดาห์ที่แล้วหมดไปแล้วนะครับผมมา ไปเลยแล้วกันครับกด10ครั้งแรกครับ900ไฟจะแตกหรือเปล่าขอให้ไฟดับหรือเปล่านะครับผมไป1 2 3มือทองเรายังอยู่หรือไม่ไปแล้วไฟดับให้พี่หน่อยไม่ได้ <laughs> มือทองผมยังอยู่ครับไม่ใช่การไฮไลท์แน่นอนโอ้ยสเปนอุ้ยสเปนไม่เป็นโมดิสก็เป็นกิสมันขอโมดิสหน่อยอู้กิสมันว่ะ โอ้ยถ้าเป็นกิสมันแบบนี้แสดงว่ามาตัวเดียว ถ้ากิสมันแบบนี้แสดงว่ามาตัวเดียวครับ เพราะว่ากิสมันมันค่าพลังมันน้อยสุดนะครับคงไม่ได้ลุ้น2ตัวคงไม่ได้ลุ้น3ตัวนะน่าจะตัวเดียวนั่นแหละตัวเดียวนั่นแหละโอเคโหอย่างดีเว้ยได้กิสมันมานะครับเข้าทีมแอตมาดริดนั่นไงฮะตัวเดียวเอ้ยไฟดับเหมือนเดิมว่ะ <laughs> มือทองต่อเนื่องบุญยังไม่หมดบุญยังไม่หมดบุญเก่ายังมี บุญเก่ายังมีครับกิสมันได้มาแล้วหนึ่งนะครับผมเฮ้ยจริงๆมันก็ค่าพลังเท่ากันนะกิสมันกับโมดิสเนี่ยถ้ามันเรียงแบบนี้เนี่ยโอกาสโมดิสมาพร้อมกับกิสมันก็เมื่อกี้ก็มีโอกาสมาพร้อมเหมือนกันนะแต่ก็ไม่มานะโอ้ยเจ็บคอเลยเหลืออีก900อีกหนึ่งครั้งนะครับผมขอให้ไฟดับอีกสักรอบหนึ่งนะโอ้ยถ้าบุญยังไม่หมดนะครับขอเดอะบอยตัวหนึ่งถ้าบุญที่สั่งสมมาจากสากลโลก <laughs> อานุภาพของความดีที่สะสมมาถ้ายังไม่หมดนะฮะขอไฟดับอีกรอบหนึ่งนะฮะถ้าไฟดับนี้ได้ Show Time แน่นอนนะครับผมมือทองต่อเนื่องกระเป๋าไปครับ900ที่2 900สุดท้ายนะครับถ้าไม่ได้คือจบนะครับผม1 2 3ไปไฟดับอีกรอบหนึ่งฮึบฮึบ <laughs> โอ้ย เพราะว่าพอได้แล้วดวงดีพอแล้วเอาไปแค่นั้นแหละพอแล้ว10ที่2ไม่ดับครับ นี่ไงได้เบอร์10ได้ใครเนี่ยป๊อกบาร์ได้ป๊อกบาร์ <laughs> เบอร์10สีขาวไม่ได้ครับเบอร์10สีขาวโมดิสไม่ได้ได้เบอร์10สีขาวดำนะฮะม้ารายมา <laughs> กองกลางตัวตัดผมอะ โอ้ยบอกว่าไม่ควรที่จะเอาโมดิสไปนะครับเอาป๊อกบาร์ไปแทนนะครับ บล็อกบาร์ร่าง standard นี่4ดาวนะ โอ้ยแต่ทำไมกราฟิกป๊อกบาร์มันขึ้นก่อนนะอันซูฟาติ5ดาวเพราะว่าถ้าทำเวลตันป๊อกบาร์ค่าพลังสูงกว่าไงเนาะมันก็จะเรียงแบบนี้นะเรียงค่าพลังเวลตันไม่ได้เรียงค่าพลังเริ่มต้นนะครับผมก็หมดทองแล้วเฮ้ยเหลือ200ว่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วขออีก200เดี๋ยวเผื่อฟุกขออีก200นะเผื่อฟุกไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดให้หมดไปเลยแล้วกันครับ200ไม่ได้เติมเพิ่มเลยนะไปไฟดับนี่คือโคตรเวอร์เลยนะ <laughs> ถ้ากด100เดียวแล้วไฟดับนี่โคตรเวอร์เลยนะ เหลืออีก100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 เขาบอกว่ามันจะขังนะครับมันจะขังนะครับ100สุดท้ายนี่มันจะขังนะฮะเดอะบอยครับปาฏิหาริย์แห่งมวลมนุษยชาติ <laughs> มวลมนุษยชาตินะฮะ100สุดท้ายไฟดับไหมจ้า ลั่นบ้านมาเอ๊ะแม่ ไฟดับก็เวอร์เกินไปแล้ว โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมยังงกนะตามชื่อคลิปเลยนะฮะผมส่งเสียงไปยังผู้ทำเกม <laughs> ผู้ทำอีเวนต์นะครับผมว่าทำไมไม่ทำอีเวนต์ดีๆให้เราหน่อยนะครับผมเราจะได้เก็บทองเก็บอะไรนู่นนี่นั่นไปเล่นในเกมภาคหน้าไหนๆก็อัปเดตแล้วนะครับผมแต่ไม่ได้หมายความว่าให้เรางก ให้เราอย่างงกนะใครสายเปย์ก็จัดไปนะเป็นตัวที่น่าสนใจเป็น skill ที่น่าสนใจมากนะครับ skill นี้นะครับเดี๋ยวยังไงทั้ง3ตัวนี้จะรีวิวให้รับชมกันนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่องบอมสกี้รีวิวฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมไปแล้วครับคลิปนี้ใครเปิดไม่เปิดเปิดได้ตัวเท่าไหร่ตัวไหนเปิดหมดเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดี
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.